ครับทุกคน
เห็นไหม
ถึงแล้วนะครับ ทีมงานนักกีฬา โอ้ เรามีนักเตะเซี่ยวลินยี่มาด้วยนะครับ
เชี่ยวหลินยี่
นักเตะเซี่ยวลินยี่นะครับนี่
เลยครับ โปรโมทหน่อยเสื้อ
อันนี้พี่โอโอเกะได้รองเท้าใหม่ อันนี้พี่โอโอเกะได้รองเท้าใหม่จาก
ไอ้สัน
พระเอกซันนะครับบอสซันซื้อรองเท้าให้ใหม่นะครับ พี่น้อง
ได้
ยอดนะครับ วินเนอร์กับว่ามีรองเท้ากันด้วยครับ โอเคครับ ผมเจอกันเลยนะครับ งานพรุ่งนี้อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยนะครับ มาถึงแล้วนะครับ ผมที่สถานที่งานบอลนะครับ ผม แสงทอง SP ปะทะเกียงไกรนะครับ ผมหมอลำเกียงไกรนะครับ วันนี้นะครับ ซ้อมเบื้องต้นนะครับโหทุกคนครับ อยากให้แม่ๆนะครับ มาเห็นกับตานะครับว่าสุดยอดอลังการนะครับ มาหอดแล้วครับพี่น้องสวัสดีเตอร์รังสิมันด้วยนะครับ มาหอดนะครับ วันนี้หัวหน้าสั้นนะครับ ผมนัดสอบนะครับ ผมโอ้โหเสื้อเพชรวินเนอร์ฟาร์มนะครับพี่โอนะครับ
โปรโมทด้วย
โอ้โหทุกคนครับ ดูสนามครับ
ไปลง
เรื่องนกทาไม่ได้มีดีแค่ นกกระทานะครับ มีสนามบอลดีๆนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้
ใหญ่มากพี่โอ
เข้าใจเลย
ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณ5 โมงนะครับ มีไฟมีอะไรทุกอย่างนะครับ มาแล้วมาแล้วที่งานเข้ามานั่นไอ้ตาเหลือยั่งอยู่อ่ะไกลนะโอ้ยตายแล้วพี่ต้าสาธุก็มาแล้วนะครับ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สนามก็เห็ดดีใช่ปะ
คือว่าเอาอันน้องอัน
เพลงขวัญ
มาเรียนเล่นเนี่ย
เพลงขวัญมากับไมค์
อ๋อมากับน้องไม้
มากับน้องไมค์กำลังเดินทางมา ตอนนี้ก็เตรียมตัวแล้ว
มีนักเตะเซี่ยวลินยี่ด้วยนะพี่นั่นไอ้ต้าไอ้ต้านักเตะเซี่ยวลินยี่นะโอ้โหนักเตะเซี่ยวลินยี่นะครับ
กางเกงขอบคุณรองเท้าจากบอสซันแล้วก็กางเกงจากเต้ยรังสิมันด้วยนะครับ
โอ้โหมีอะไรเป็นของตัวเองบ้าง
แล้วเสื้อตัวนี้จากเบียร์
โอ้ไปเลยเว้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหโถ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 
จะมีกางเกงในเป็นของตัวเองอยู่
สนามกว้างมากนะครับโมเมนต์11 คนหมดพี่น้องอุ้ย
สตาร์ทใหม่โอ๊ยสตาร์ท
สตาร์ทใหม่
วันนี้นะคะซ้อมนะคะ เพราะว่าน้องไม้จะไม่ยอมแพ้นะคะเพราะกลัวไข้ค่ะเรียกนาลา นี่ของน้องไม้นะคะ ของน้องไม้ของซ้อมนะคะพรุ่งนี้น้องไม้ใส่อีกสีหนึ่งนะคะ แม่ก็ใส่กางเกงขายาวเลย
ฮะ
แม่ก็ใส่
ว่า
บอลแล้ว
กางเกง
ท่านในซื้อขาสั่น
กางเกง บอ บอลซื้อกางเกงอันกีฬาใหม่ว่าซั่น
เราต้องรีบลงไปวอร์มขาอย่างเดียว
นักฟุตบอลน้อยล้มแล้ว นักฟุตบอลน้อยล้มแล้วค่ะวันนี้แล้ว
ใส่รองเท้านะคะหวานมาก
เฮ้ย ว่าไงลูกนี้คุณตาสาธุว่าไง
แต่มากกว่าใส่รองเท้าคือตัวนี้ครับผม
ว่าไง ว่าไง ว่าไงเอ้ย
<clears throat> กันแดด SP ครับเราจะพกไว้ตลอดครับอย่างพรุ่งนี้แข่งฟุตบอลครับกันแดด
ตาตัวเลย
SP เราต้องใช้แล้วก็ทาตัวได้
เอามานี่จะทาให้ดู
ทาหน้าได้
เอามานี่
ตอนนี้อยู่ในโปร390ซื้อกันแดด SP แถมอันนี้2อันครับ
1แถม 2 แถมโลชั่น2อันนะคะ
เขาทาแล้ว
อันนี้คือสูตรของแพลวนะคะคือสูตรของแพลวคือ อันนี้คือกันแดด SP แล้วก็โลชั่น น้ำหอมโตเกียวจะลงให้ดูนะคะ
ทาขาได้ทาแขนได้นี่ครับ กันแดด SP ตอนนี้อยู่ในโปร390ซื้ออันนี้1อันแถมอันนี้2 อันครับ
ทุกคนคือเราทาแล้วเราแบบ
คุ้ม
เราพอกเลยเพราะว่า เวลาที่เราลงสนามใช่ไหมกลางวันมันก็จะมีแดดที่แบบว่าค่อนข้างที่จะแบบ แดดแรงนิดนึงนะคะจะรีวิวให้ดูเลยนะคะอันนี้คือแบบ กันแดดด้วยแล้วก็ขาวเนียนด้วยนะคะ เพราะว่าเราเวลาเราใส่กางเกง ขาสั้นเตะฟุตบอลนะคะเราก็จะมีความแบบ โชว์ขาโชว์อะไร อยู่อะเย่ ดูสิ
คนละสีเลยจ้า
นี่ดูเลยดูเลย ดูเลยค่ะ
พรุ่งนี้เริ่ม
เราจัดโปร
ครับ
1 แถม 2นะคะโลชั่น2หลอดนี้หลอดละ99 บาทเราแถมให้ฟรีเลยแต่กันแดดเรา390 บาท1แถม2โปรนี้นะคะ390 บาท
ซื้อ1แถม2
ซื้อ1แถม2 390บาท
เพราะว่าพรุ่งนี้เราจะเริ่มบ่ายโมงแดดน่าจะจ้าอยู่ครับเพราะต้องรีบให้ฝนตกคือตอนเย็นแล้วก็เดี๋ยวก็หยุด
ใช่ พิมพ์สนใจ
แต่ถ้าไม่ตกเลยจะดีมากครับ
ได้เลยนะคะใครจะเอาโปรนี้นะคะกันแดด SP แล้วก็โลชั่นน้ำหอมโตเกียว1แถม2 390 บาทค่ะ